Smart Living ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากขึ้นในปัจจุบันนะครับ เพราะ Smart Living เนี่ยสามารถเปลี่ยนให้บ้านเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเราที่ดียิ่งขึ้นได้มากกว่าเดิม ทั้งในเรื่องของสุขภาพ สุขอนามัยที่ดี และการเพิ่มคุณภาพชีวิตของการอยู่อาศัยที่ดีได้อย่างยั่งยืน การเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์ที่ทำให้อุปกรณ์ของเราฉลาด และสามารถตอบสนองการใช้ชีวิตของเราได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น Smart Living ที่ดีควรจะตอบหลักการได้อย่างน้อย 5 อย่างหรือ 5C นะครับ คือความสะอาด ความสบาย ความสะดวก การสมบูรณ์เรื่องของความเชื่อมต่อ แล้วก็สามารถสลับการใช้งานได้อย่างเหมาะสมตามความต้องการ รวมถึงให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของทุกคน และก็สิ่งแวดล้อมด้วย
อย่างที่ hafele เขาได้ออกแบบผลิตภัณฑ์มากมายที่ตอบโจทย์ความเป็น Smart Living ตั้งแต่ระบบท่อ Smart Pipe ที่รองรับความต้องการของบ้านได้ทุกรูปแบบ โถสุขภัณฑ์อัจฉริยะที่มีระบบการชำระล้างแบบ Cyclone Jet ที่สามารถควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลและแอปพลิเคชัน Smart Toilet ได้ กระจกอัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือบลูทูธได้ จะดูหนังฟังเพลงก็สะดวกมากๆ HafeleSmart Table Fridge เฟอร์นิเจอร์โต๊ะกลางที่เป็นตู้เย็นในตัว แถมมีโหมดประหยัดพลังงานแบบ Eco Mode พื้นผิวที่เป็นกระจก tempered glass เสริมความแข็งแรงและเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้อย่างดี อุปกรณ์ fitting มากมายที่ช่วยสร้างความสะดวกสบายให้กับชีวิต ควบคู่กับการดีไซน์ที่ล้ำสมัย ประตูบานเลื่อนเปิดปิดอัตโนมัติ จะสั่งงานแบบการกดปุ่ม หรือจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน HafeleSmartLiving ก็สามารถทำได้อย่างสะดวกสบาย แถมยังมีอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับชีวิตของเรา อย่าง Digital Door Lock ที่สามารถปลดล็อกด้วยระบบบลูทูธเพื่อเชื่อมต่อ Hafele Smart Lock
เรียกได้ว่าตอบโจทย์ความเป็น Smart Living ได้อย่างครบถ้วนในที่เดียว ให้บ้านเติมเต็มอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเราได้อย่างลงตัว